อุ้ย
ชนกันซะแล้ว
เอ้า
หันไปทางไหนวะกล้องเยาวัน
ปิดก่อนเปิดใหม่ มองเห็นไหม
<laughs> สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดกันนะคะ ทุกคนโอ้โหตื่นเต้นจังเลย <laughs> ตื่นเต้นจังเลย
เราไม่ตั้งแล้วกล้องแล้วเอาอย่างนี้เลย
เราจะเก็บเห็ดมันปูกันนะคะ นี่ต้องรีบเก็บก่อนค่ะ เพราะว่า พี่ติ๊กเนี่ยเร็วมากนี่ค่ะ <laughs> เราเก็บเอาดอกสวยๆเลย อันนี้เอาไว้ไม่ได้แล้วทุกไอตรงนี้เอาไว้ไม่ได้แล้วค่ะนี่ มันเพราะว่ามันจะบานหมดก่อนนะคะ
สวยๆ
นี่
ค่อยๆเก็บสวยๆนะคะ เก็บไม่สวยแล้วได้ผัวไม่หล่อนะ
เก็บไม่สวยได้ผัวไม่รอ
อะไรอยู่ไหน
รอไม่รอก็เหมือนกับไอ้เจมส์บอนด์แหละวะ แต่ตอนนี้แก่แล้วไม่เหมือนเจมส์บอนด์แล้วค่ะนี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวเก็บเต็มตะกร้าแล้วโชว์อีกทีหนึ่ง
ยายวันไม่สนใจแล้วยายวันอยากจะได้เห็ด นี่
ไม่เอาเจมส์บอนด์เอาเห็ดใช่ไหม
นี่
โอ้ยวาสนาเรามีแล้ว
วาสนาของเรามาหาเองนะคะไม่ได้มีใครแนะนำเรานะคะ นี่เรา
เราลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆกว่าจะเจอนี่2
พากัน ลองผิดลองถูกเข้าป่าผิด
ปีนะคะ
ใช่ลองผิดลองถูกแล้วก็เข้าป่า มาหลายหลายที่เนาะ แต่ว่าเราเพิ่งมาเจอค่ะนี่พี่ติ๊กแซงเอาดอกใหญ่ไปแล้วแต่ยายวันไม่สนใจค่ะยายวันจะเอาดอกเล็กก็เอาค่ะเพราะว่าขามันใช้ได้อยู่ค่ะทุกคนนี่
ดอกเล็กก็กินได้
เห็นไหมขามันยาวอยู่ นี่ค่ะถ้าเราเอาไว้
ว้าวตะก
ไม่ถึง
ร้าวันสวยจังเลย
วันพุธหรอกเพราะว่ายายวันจะต้อง ไปเข้าโรงพยาบาล
อ้าว มันไปโรงพยาบาลวันพุธใช่ไหม
วันจันทร์แต่วันกลัวว่าจะได้นอนโรงพยาบาลนี่ค่ะ FC
เออถ้านอนโรงพยาบาลแล้วก็ อดเลยสิ
อดนะสิเดี๋ยว วันจะเอาตรงนี้ให้กับ FC ดูก่อน นี่ FC นี่
อ๋อลูกเล็กๆก็เอา
เอาแล้ว มันขามันยาวอ่ะ
มันจะขึ้นไม่ทันเนาะเอ้ยมันจะ
มัน
แก่ก่อนเนาะ
คืนนี้มันก็ขึ้นแล้วแต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าถ้าไม่มีใครเก็บเนาะเพราะดอกมันบานใหญ่มากค่ะ นี่ดูค่ะนี่ ดอกบานเบ้อเร่อเลย เอาให้หมดเลยเอาไว้ทำไม นี่ แล้วเราจะได้มาอีกหรือเปล่า
เขาขายโลละ800นะคะ
โลละ800เลยเหรอ
อืม
800โคนเลยเหรอนี่ค่ะ
ใช่
FC โอเคค่ะเราได้เก็บ เต็มตะกร้าเลย
โอ้โหวาย
นี่ค่ะได้เห็ดค่ะนี่ มันเรียกหาใคร นี่ เอากระเป๋าของเรา
ดอกใหญ่
Oh my god. Oh my god.
ให้
ไม่ให้เรา ให้แต่ดอกแก่ๆ
เอ้า
นี่ ติ๊กบอกว่าให้แต่ดอกแก่ๆ ตัวเองเก็บดอกสวยเลย
ว้าว
นี่ค่ะ โอ้โห ได้เต็ม เกือบเต็มตะกร้าแล้วเจ้านะ มา ไอ้ยายา เอาก่อนเลยวะ นี่ค่ะ ทุกคน
มันเป็นสายของมันเลย
โอ้ย มันเป็นสายเลย เรามาถูกทางอ่ะ เราตามสิริมาถูกทางแล้วค่ะทุกคน
เรารู้แล้วว่า
เราตามสิริมาถูกทาง
สิริมันบอกทางเราได้ เห็ดนี่ต้องตามสิริ
ใช่ นี่ แต่เห็ดแบบนี้มันไม่น่าตัดขามันออกหรอกเนาะ
เออ มันก็อ่อนแล้ว
มันอ่อนน่ะ มันอ่อนหมดเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันจะอ่อนเกิน มันจะไม่อร่อยนะ เขาถึงได้เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ไงไปขายอ่ะ นะพี่ติ๊ก โอ้โห ดูค่ะ เขาอาจจะไปเก็บตอนที่มันแก่แล้วก็ได้นะ เดี๋ยวคอยดูว่าเขาจะคอมเมนต์ว่ายังไง เพราะว่าเขาว่ามันอ่อนเกิน เพราะว่าดอกมันจะใหญ่กว่านี้ ดอกมันจะใหญ่มากนะพี่ติ๊ก ดอกมันไม่ใช่เล็กๆ เลยนะ
มานี่ มานี่ นี่ นี่ นี่หายิ่งเจอ
ปาดโถ
นู่น
ปาด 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 ไม่สนใจแล้ว ใครถามที่ก็ไม่บอกแล้ว ใช่ เราอุตส่าห์มาหาจนเจอที่ เรามาหาเองดิ เวลาเราถามเขา เขาก็ไม่บอกมา แม้กระทั่งเพื่อนฝรั่งนะ มันก็ไม่ได้กินอะไรมากมายนะ มันก็ไม่บอกเลยว่ามันไปหาที่ไหน
โอ้ย วัน อิ่มสะออนเด้
ดีนะที่เราไม่กลับลงทะเลก่อนเนาะ
นี่แหละ พอมันมีแล้วมันก็มี โอ้ย ดอกใหญ่ทั้งนั้นเลย ไม้เราก็ทิ้งไปแล้ว
ก็บอกแล้วว่าถือไม้ทำไม จะติด เอาติดติดซะ เจ้าหาตรงไหนวะ เจ้าคือตาดีแท้ โอ้ย กระเป๋าค่อยนี่ไหม อันนี้แน่นอนไม่ใช่เห็ดพิษแน่นอน เฮ้ย เมื่อกี้เห็นตรงไหนวะ เห็นอีกไหม
มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้
บ้าเหรอ ก็พี่เรียกมาทางนี้เนาะ
นี่
รอด้วย รอด้วย มันวิ่งหนีเหรอ
เก็บไม่ทันเลย มันจะเยี่ยวต่อก่อน
ปาดโถ
นั่น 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 เห็นไหมนั่น
โอ้ย ระวัง โอ้ย my god ไม่สนใจแล้ว เหยียบแล้ว
นี่
ปาดโถ มันอยู่ในพงหญ้าค่ะทุกคน โอ้โห สนุกดีว่ะวันนี้ ไม่เสียเที่ยวเลยอะ
โอ้ นั่น นั่น นั่น
โอ้ นั่น โอ้ นั่นอยู่ไหนไม่รู้
จะเดินกลับมาเอา
ตาเจ้าของ โอ้ นั่น เหรอ โอ้ นั่น โอ้ นั่นอยู่ไหนไม่รู้
นี่เราต้องเก็บตรงก้านมันนะ ถ้าเก็บตรงใบมัน ใบมันจะ
โอ้ นั่น เออ โอ้ย โอ้โห โอ้โห my god
ตั้งกล้องก่อน พี่ถ่าย พี่ถ่ายก่อนนะ
อุ้ย อุ้ย เราตั้งกล้องดีกว่า เดนมาร์ก ตอนนี้เราก็ออกจากป่าเห็ดกันแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าจะเจอเห็ดมันปูเยอะขนาดนี้ โอ้โห แต่น่าเสียดายมันแก่เยอะมาก แล้วก็มัน ไอ้บางรุ่นเนาะ แล้วบางที่น่ะ มันมีกำลังตูมค่ะ มันบานไม่เท่ากันค่ะทุกคน ถ้าบานเท่ากันนี่ โอ้โห สงสัยจะตะกร้านี่จะล้นเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ ลงไปที่ทะเลเนาะ ทางที่เราจอดรถนะคะ นี่ค่ะ ดูเอาค่ะ เยอะแยะมากมายเลยพี่น้อง โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้กันเต็มตะกร้าเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ได้เห็ดค่ะ เห็ดมันปูค่ะ โอ้โห สะใจเลยวันนี้ กรี๊ดลั่นป่าเลย แล้วก็ได้สมใจด้วยค่ะนี่ค่ะ ได้คนละตะกร้าเลย เฮวันเนี่ยไม่เต็มตะกร้าค่ะ แต่พี่ติ๊กนี่เต็มตะกร้าเลยดูของพี่ติ๊ก
ตะกร้าเล็กกว่า
พี่ติ๊กเก็บเห็ดเก่งมาก <laughs> โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่พี่ติ๊กได้เห็ดขาลายมา ดอกงามๆ โตะดอกหนึ่งค่ะนี่ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย